มันเช้าอยู่
ทดสอบระบบ
อะไรนะ
ทดสอบระบบ
ทดสอบระบบ แกห้ามพูดแบน <laughs> ลาบูลาบู พ่อหนูอยากได้ลาบูบูอ่ะ
เราต้องไปแต่เช้าอ่ะ
คือจริงๆอ่ะหนูแบบไม่ได้เก็บลาบูบูใช่ปะหนูเฉยๆเพราะว่า ฟันมันใหญ่ฟัน
ไม่แล้วตัวกล่องชมพูใช่ลาบูบูป่ะ
ฮะ
ที่หนูเก็บกล่องชมพูชมพูอ่ะ
กล่องชมพู
ไม่ใช่อันนั้น Powerpuff Girl
หนูเก็บนีโม่เอา Powerpuff Girl หนูไม่เคยซื้อลาบูบูเลยคือหนูอยากได้ลาบูบูแต่ว่าเอ้ยคือหนูไม่ได้อยากได้ลาบูบูแต่ว่ามันขึ้นเยอะเกินอ่ะหนูแบบทนไม่ไหว ลาบูบูมากะลองสวัสดีค่ะ
ราคาว่าจะซื้อไปขาย
ไม่ขายหรอก สวัสดีค่ะ หนูกำลังจะไปทำบุญเพราะว่าหนูเป็นคนดี
ว่า
อะไร
ต้องไป ตอนห้างเปิดนะ
ใช่
เซ็นทรัลห้างเปิด
อะไรตอนห้างเปิด
ยังไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้แล้วเหรออ้าว
อะไรเลยอ่ะ ใช่ ถ่ายพ่อเลยใช่พ่อหนูเปิดมอลลี่ได้ secret ด้วย คือแบบเวอร์มาก ตอนนั้นพ่อซื้อ มาแค่สองจุ่มเอง คือพ่อเปิดกล่องแรกได้ secret เลยป่ะหรือว่า
กล่องที่สอง
กล่องที่ อ๋อ
กล่องแรกได้ตัวสีชมพูอะ
คือซื้อ คือซื้อสองจุ่มได้ secret อะเวอร์ไปป่ะมา เดินทางปลอดภัยค่ะได้เลย หนูทดสอบระบบอยู่เพราะว่าหนูแบบว่าอยากรู้ว่าอันนี้แบบ ทุกคนจะมาดูไลฟ์หรือเปล่า แล้วมันสั่นมากตอนนี้คือหนูนั่งเบาะหลังเอง <laughs> แต่สอบรับบุญคุณพ่อมือทองใช่
แต่ว่าวันนี้น้องดวงสวย
พ่อหนูแบบ ใช่คือ ฉันบอกแล้วคือเรื่องมันอยู่ว่าคือวันนี้หนูต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมคะหนูต้องไปทำบุญใช่ปะ เขาเรียกว่าอะไรบางสุกุลหรือบางสกุลบาง แม่มันคืออะไร
บางสุกุล
บางสุกุลใช่ แล้วทีนี้
สุกุลที่เป็นหมูปะ
บางสกุลก็ถวายสังฆทาน
นั่งสุก่อน ใช่ แล้วทีเนี้ยคือแบบว่า โอ๊ยทำไมหนูตาแป๋วจังไม่รู้ แล้วทีเนี้ย แบบว่า คือมันต้อง แบบ ออกไปข้างนอกใช่ไหมแป้งแบบตอนเช้าโดนไม้แขวนเสื้อบาดมือ แล้วก็พอไปหยิบตู้ไปหยิบเสื้อในตู้อะโดนตู้หนีบเลือดออก เนี่ยก็เลยบอกว่าเป็นสัญญาณที่บอกว่า
ถูกหวย
ห้ามออกจากบ้านถูกหวยใช่วันนี้หวยออกนะคะอาจจะถูกหวยต้องแบบว่าไปเดาเลขกันเองคือ พรุ่งนี้คะแนนออกเว้ย
ยา
คือมันแปลว่าวันเนี้ยแกแบบเจอเรื่องร้ายๆไปแล้วพรุ่งนี้แกจะเจอเรื่องดีๆใช่ ทานอะไรหรือยังยังเลยค่ะทุกคน
นี่ไง
แต่ว่าแม่หนูแพ็คเบนโตะมา
ASMR
ASMR แม่แพ็คอะไรมาเหรอ มีซูชิเหรอ
ซูชิค่ะ
ซื้อที่ไหนอะซูชิ อ๋อ
ซื้อเมื่อเช้า
ไปซื้อเมื่อเช้า อ๋อโอเค มีซูชิ แม่หนูว่าเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นเวอร์ แพ็คแบบซูชิมา <laughs> คุณพ่อหลอกมาปล่อยวัดแล้ว <gasps> ไม่ ทุกคนหนูแบบ อยากเล่าให้ฟังมากว่า เรื่องราวดีๆ เวลาหนูไปวัดก็คือ แม่วัดมัน friendly มากทุกคน คือแบบ แม่วัดมันแบบ มันน่ารัก มันขี้อ้อน คือหนูไปเจอไอ้แมววัว มันเป็นลายวัว ที่ศาลา
ทาง
แล้วมันก็แบบ เดินมานอนใต้เก้าอี้หนู แล้วมันก็อ้อน โชคร้ายทั้งปีอะถ้าว่าโชคดีกี่โมง ก็ปีหน้าก็อาจจะเป็นปีที่ดี ใช่ ใช่แมววัดน่ารัก มาวัดหน่อยแหละ มาวัดมันชอบอยู่กันหลายๆตัวแบบปะใช่ไหม วัดประหลาดนั่น ใช่ไหมแมววัดมันแบบ หนูแบบเวลาไปวัดก็จะเจอแต่แมวอ้อน มันเดินมาแบบ พันขา น่าหยิบกลับบ้าน <laughs> ไม่ได้ ไปขอพระก่อน ไปวัดได้รองเท้าใหม่ <laughs> ตอนแรกงงอะไรคือไปวัดได้รองเท้าใหม่แบบไปวัดก็ต้องได้แว่นสีเพราะไปวัดสายตาเอาไม่ใช่ <laughs> ระวังนะแป้งแกไปถอดรองเท้าไว้อะ คือมันมี
จะได้รองเท้าใหม่หรือรองเท้าเก่า
<laughs> คือแบบว่าตอนนั้นน่ะ เพื่อนหนูอะเห็นอันนึงเพื่อนหนูเหมือนแบบเพื่อนหนูไลน์มาใช่ป่ะบอกว่าแบบระวังไว้ด้วยแบบไปธรรมศาสตร์แฟร์ระวังโดนล้วงเพราะมันจะเริ่มออกปฏิบัติการแล้ว <laughs> คือแบบว่า ระวังโดนล้วงนะเพราะว่าจะไปออกปฏิบัติการแล้ว แมวตัวนี้ก็ขี้อ้อนนั่น สงกรานต์นี้ได้ไปเล่นน้ำไหมคือหนูไม่เคยไปเล่นน้ำเลยทุกคน
โดนรองเท้ากิน
ไม่ใช่ <laughs> มันเป็นเทศกาลรองเท้ากิน คือพ่อหนูอะ ชอบแบบดูคลิปแบบในมือถือใช่ป่ะ แล้วก็แบบ เจอแต่คลิปแบบคนโดนรองเท้ากิน ตลกมาก มันเป็นเทศกาลรองเท้ากินคนระวังนะคะ คือหนูอ่ะไม่เคยไปเล่นน้ำสงกรานต์เลยตั้งแต่เด็ก เพราะว่าหนูอ่ะไม่ชอบ การที่คนเราตัวเปียกแล้วเดินไปทุกที่อ่ะ คือแบบ คือหนูแบบเป็นคนที่แบบว่าหนูไม่ชอบให้ห้องน้ำที่มันเป็นส่วนเปียกกับส่วนแห้ง แบบคือไม่ชอบให้ส่วนแห้งมันเปียก เข้าใจปะแบบว่า แยกกันอะแบบไม่ชอบให้ห้องน้ำที่มันแห้งมันเปียกแล้วมันแบบว่า แล้วแบบว่าแบบสงกรานต์อะคือเราต้องตัวเปียกนั่นแหละ แต่ว่าเคยเล่นแค่แบบว่าตอนเด็กๆแบบเล่นในสวนอย่างเงี้ยแบบปืนฉีดน้ำมิกกี้เมาส์แล้วก็มาฉีดพ่อ ใช่ <laughs> เกือบกินคน เคยโดนกินไหม แต่สมัยก่อนเล่นต้นไม้กินคน เดี๋ยวนี้ก็ยังเล่นอยู่ระวังตัวนะคะ เดินข้างๆ คือหนูก็เลยคิดอยู่ว่าหนูอะแบบเฮ้ยหรือว่าเราอะเป็นแมวกลัวน้ำหรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่าหนู <laughs> ขำเลย คือหนูอะแบบว่าไม่ชอบเพราะว่าหนึ่งมันคนเยอะใช่ไหมคะสองคือมันเปียกแบบมันเปียก แล้วมันก็จะหนาวนั่นแหละ แล้วหนูก็จะมอม โอ้โห เราชมรูปสมัยนี้คือหนูไม่ค่อยได้แบบถ่ายรูปเลยช่วงนี้ คือหนึ่งเมมเต็มสองก็คือ เพราะว่าแบบว่าหน้ามันยาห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 ยามากแบบว่าช่วง แมวกวนนะ <laughs> คือเมียวกินใจนั่น ช่วงนี้หนูมีเพลงที่ติดอยู่ในหัวนะคะ ลาบูลาบู ลาบูลาบูลาบูแล้วก็เพลง อยากรู้ <laughs> คือตอนแรกจะเล่นคอนเทนต์อันนั้นอะอะไรวะ ที่มันเป็นแบบ หนุ่มแบดแบด กับ สาวสวย เขาวงกตในแฮร์รี่ใช่ คนมึนหัวไหมคะ ไม่หรอก <laughs> ลาบูบูเป็นตัวอะไร เขาบอกว่ามันเป็นกระต่าย คนเนี่ยรอน้องว่าเป็นลิงลกนะ คือน้องเป็นกระต่าย ใช่ไหม ลาบูบู ลาบูบู คือจริงๆหนูเต้น เมลอนไปกับ น่าจะเต้นแอคพี่เน่แต่พี่เน่ยังไม่ลง หรือพี่เน่ลงแล้ว
เมลอนไหน
ไปทวง เมลอน เมรอน
เมลอน
เมรอน
อ่า
ใช่ให้เป็นความลับต้องรอดู ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน
ว้า
เมียวดอน <laughs> รอดูรอดูรอดู คือมีหลายคนน่าจะมี เหมือนมีชาเป็นคนถ่ายก็น่าจะมีเจลลี่เอมมี่ ใช่ ใช่ไหมคุณเกดกับยายไทยก็จุฑาเทพเทวภพคือหนูดูแล้วหนูเห็นตั้งแต่ไอฉากที่แบบว่า ไปแบบห้องเสื้อแหละแล้วแบบว่านี่ไงนางนพมาศแล้วคือเป็นจังหวะตกหลุมรักมากแล้วตอนออกมาก็แบบอะไรนะอย่าปล่อยให้พี่รอเกินอ่ะคือป้า
โอ้ย
คุณนะ บ้าป้าแต่ทุกคนอย่าเถียงกันนะคะ คือคุณฉัดอะคู่กับหนูอะไร ทุกคนอย่าเถียงกัน ทุกคนอย่าเถียงกัน จริงๆหนูอาจจะเป็น มีเชื้อสายเทวพรหมเฮ้ยเวอร์ป้า เออ ทุกคนอย่าเถียงกัน นี่แหละเราใช้แบบจังหวะชุลมุน ทุกคนอย่าเถียงกัน
สาววาย
หนูจริงๆหนูเป็น นางเอกลับโผล่มาตอนสุดท้ายเลย
เนี่ยนามสกุลเดิมเทวพรหมเปลี่ยนเป็นแก้วสว่าง
เทวพรหม ใช่ คือมันอดีตแล้วเนาะมันหลายปีต้นตระกูลเราก็แบบมีการแบบผลัดเปลี่ยนไปแต่งงานกับอะไรบ้างแต่จริงๆแล้วอ่ะ คือ เราเป็นดวงใจเทวพรหมค่ะ ไม่เล่น ตกลงสุกี้มาจากประเทศไหน คือหนูอะคิดว่าสุกี้อ่ะมันคืออาหารญี่ปุ่น เพราะว่า ก็สุกี้อ่ะสุกี้ชาบู แต่ว่าสุกี้แห้งมันก็น่าจะเป็นของไทยใช่ไหม ไม่รู้ คือหนูคิดว่าสุกี้มันก็คือญี่ปุ่นนะ แบบสุกี้สุกี้เตแต่มันไม่ใช่ มันคนละอันกัน <laughs> เออ ใช่ไหมทำไมไม่เต้นคีโบ คือแอลก็บอกก็แบบตอนที่แอลก็ถามว่าแล้วทำไมไม่เต้นคีโบแต่ว่า
ขำขำแอลใบอ่ะ
คือหนูคิดว่าสุกี้แบบสุกี้ยากิอ่ะคือคำว่าสุกี้ยากิมันเป็นอาหารญี่ปุ่นปะ เออ ดวงใจเทวสถานฮะ คือน้องสาวหนูแบบ ซื้อแบบขอหรือไทยมาอ่านเล่มหนึ่งเล่มใหญ่ แล้วชีก็แบบชอบคุณฉัดมาก แต่คืออย่าเถียงกันนะคะ คือคุณฉัดนี่คุณฉัดคู่กับเรา แต่น้ำจิ้มสุกี้ของไทยใช่จริงด้วย อุ้ยหนูอยากกิน MOMO พูดได้ไหม
คืออะไรอะ
สวัสดิ์
ฮะสวัสด
MOMO สวัสดิ์
สุกี้
อ๋อ
<laughs> นี่เป็นเซมนะซ้ำเธอไม่เต้น เออจริง แอลก็เป็นงง สุกี้เป็นนายกองพม่านั่น มันคือเรื่องอะไรพระนเรศวรเหรอ กลับบ้านเหรอไม่ใช่ค่ะ กำลังจะไปวัด สายตาประกอบแว่น ล้อเล่น พี่ได้ไปเกาะอัลบั้ม <laughs> คือหนูอะว่าภูมิศาสตร์ก็ได้อยู่ แต่มันยากนะ คือแบบเพื่อนหนูมีการละเล่นกันคือเหมือนแบบ คือมันเก่งภูมิศาสตร์มากจนแบบว่าถามเมืองหลวงตอบได้ทุกประเทศแล้วก็แบบมีอะไรอีกอะแบบจังหวัดคือรู้หมดเลยว่าอยู่ติดกับจังหวัดอะไรอะคือหนูแบบ ไม่รู้ แต่ว่ารู้แบบพวกแบบดังๆอยู่แบบว่าหมู่เกาะกาลาปากอสมีอะไรอีกที่แบบว่า ชาวดาร์วินไปเจอไง เออ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ อืม <laughs> พี่มีกีตาร์ คือ <laughs> ใช่พีระมิดกีตาร์เออ เออ เออพีระมิดกีตาร์ เมืองหลวงบราซิลคืออะไร คือฟังนะคือหนูอะ คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันคุณนะ
เดี๋ยว มอเตอร์ไซค์ใคร ตำรวจ
วันนี้เป็นลูกชิ้นอะไรวันนี้เป็นลูกชิ้น glitter
เกือบแล้วมอไซค์ขึ้นมาได้ไง
เออ
สู้แสงได้คือหนูรู้แบบอะไรที่มันแบบว่ามีสถาปัตยกรรมดังๆนิดนึงเพราะว่าแบบเพิ่งเรียนมา
มองไกลๆไม่
<laughs> เกมใช่ คือพี่จะถามหนูรบกวน ไม่เอาเราจะไม่มาทดสอบความรู้กัน เมืองหลวงกรีซ เดาละ
เดี๋ยวมีแผนก search Google อยู่ข้างๆ
คือในหัวมันอันแรกเลยอะมันคือกรุงเอเธนแต่ว่า ใช่ไหมนะ ไม่เอาเราจะไม่ ทุกคนทุกคนอย่าถามหนู ทุกคนอย่าถามหนู นี่มันไม่ใช่วิชาภูมิศาสตร์
คุย101
เออ ไม่เอานะคะ เรียนตัวเองรู้อ๋อใช่ใช่ใช่คือหนูอะจะแบบว่ามาถามชุดงานจับมือพอดีเพราะว่าจริงๆอะหนูมีชุดที่คิดไว้แล้วคือ หนูอะยืมชุดคุรุมิไปใช่ไหมคือมีชุดคุรุมิกับชุดปามี่เวียดนามที่ทุกคนเคยเห็นกันรูปที่หนูไปล่องเรือที่แบบว่าทำอะไรแตกแตนปามี่ชบาแก้วอันนั้น ใช่คือเป็นชุดแบบว่าปามี่เวียดนามติดโบที่แบบรูปที่ไปล่องเรือทุกคนลองไปดูได้นะจริงๆคืออันนั้นแหละ แต่ว่าคือหนูยังไม่แน่ใจว่าแบบทุกคนอยากเห็นอะไรรอบไหน อ่าแบบเอาอันไหนไว้รอบไหน ใช่ ก็เลยแบบว่าอยากเดี๋ยวหนูจะไปตั้งเป็นโพลใน IG ไว้ให้ตอบแล้วกัน เพราะว่า แบบแบบอยากเห็นอะไรรอบไหน แบบชุดเวียดนาม ชุดแบบมีเวียดนามติดโปกับคุรุมิ แล้วก็มีรอบพิเศษอีกก็เลยแบบ ทุกคนอยากเห็นชุดอะไร คือหนูว่าหนูแบบใส่มา เยอะแล้วหนูไม่รู้จะใส่อะไร แบบมี ชุดนักเรียนก็ใส่ไปแล้วใช่ไหมแต่ชุดนักเรียนมันน่ารักมากหรือจะยืมชุดนักเรียนมอต้นดีคือแกยังมีอยู่ปะฉันขอยืมได้ปะ
มันจะจำไหมอะแต่หนูก็ไม่จำนะ
ก็ไม่ต้องใส่ให้จำก็ได้ปะ ถ้าเดี๋ยวเอาสติกเกอร์ปิดชื่อเอาหนูก็แบบเปลี่ยนชื่อ
ความยาวจะได้
หนูก็ยังใส่ได้อยู่นะ
คุรุมิปกติ หรือว่าแบบ ว่า อยากเห็นแบบว่าชุดนักเรียนมอต้นไหมเพราะว่าชุดนักเรียนมอต้นน่ะมีเคยมีเขาเรียกว่าอะไรเคยถ่ายไปในที่มันเป็นการ์ดใช่ไหมคะใช่ไหมการ์ดที่เก็บ collect การ์ด ใช่ไหม แต่ว่ายังไม่เคยใส่ เลยเคยใส่แต่มปลาย แล้วหนูก็มีชุดนักเรียนแบบนั้นอยู่แบบ ไม่ต้องยืมขอยืมเพราะว่าเป็นชุดหนูเลยแต่ชุดหนูน่าจะใส่ไม่ได้น่าจะตัวเล็กเดี๋ยวขอยืมชุดน้องเพราะว่า คือหนูเป็นเด็กถูกระเบียบเกิน คือ ไม่คือจริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่กันแบบ oversize ใช่ไหมแต่ว่าตอนที่หนูเรียนอ่ะคือมันแบบเคร่งครัดมากแล้วชุดหนู
เออ
จำเอวแบบโอ้โหตัวเล็กสุดๆนั่นแหละก็เลยอยากเป็นชุดแดงใน MV ไหมคือหนูไม่ได้ F ต่อมา คือฟังนะหนูไม่ได้ F ชุดแดงมาคือหนู F ชุด ใครมาไม่รู้น่าจะเป็นชุดที่ไม่ได้ใส่แบบเอามาฟิตแต่ว่าไม่มีใครใส่ไม่มีใครได้ใส่ใน MV หนูก็ F มาคือถ้าทุกคนจำได้มันจะเป็นชุดที่หนูใส่ไปพัทยา ที่หนูลงรูปถักเปียอันนั้นที่แบบใส่ไฮทัชที่พัทยาเซ็นทรัลมารีนาพัทยาใช่แล้วหนูก็แบบไปถ่ายรูป ที่หนูแบบ ถักเปียคืออันนั้นแหละ เพราะว่าคืออันนั้นหนู F มา แล้วหนูก็ใส่บ่อยมากแล้วก็มีคนแซวว่าหนูใส่ชุดแบบอันหนึ่งแบบใส่บ่อยแบบว่า feel แบบว่าน่าจะเป็นเสื้อตัวโปรดคือไม่ใช่คือมันคนละตัวกัน มันคล้ายๆกันคือหนูชอบซื้อชุดที่มันคล้ายๆกันมันแบบใส่ได้บ่อย นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ ไปเดินหา ถ้า ใช่มันคนละ มันคือชุดที่หนู F มาจากพี่ที่เขาเป็นสไตลิสต์ในกอง แต่ว่าชุดแดงหนูไม่ได้ F เพราะมันแบบมันใส่ไม่ได้บ่อยไงคือหนูลืมคิดไปเลยว่ามันจะเอามาใส่งานจับมือได้แต่ว่าหนูแบบไม่ได้ F มามันสีมันจี๊ดจ๊าดมาก สีมันจี๊ดจ๊าด ชุดแมว ชุดแมว ใส่เป็นไอ้นี่ไหมเขาเรียกว่าอะไรชุดที่มันเหมือนแบบว่า costume เขาอะไรชุดที่มันแบบชุดนอนเนี่ย ชุดที่มันเป็นแบบว่าชุดสัตว์อะที่แบบว่า
คอสเพลย์เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ที่มันเป็นแบบชุดสัตว์แบบใหญ่ๆทั้งตัวเหมือนมาสคอตอะ
เออชุดแมสคอตเหรอ
ใช่ที่มันเป็นแมว
ชุดสิงโตดีกว่า
ทำไมต้องเป็นสิงโตอะ
นะ
ทำไมต้องสิงโต
เชิดสิงโตไง
ฮะ
แต่ยิ้ม
อุ้ยเชิดสิงโตเอาผีกแล้ว คือน้องหนูแบบวันนั้นน้องหนูไปจังเก้นด้วยใช่ปะ
Yes.
เราแบบมันกรีดกรีดปะ คือตอนที่ผีขึ้นจอชุดเชิดสิงโตคือทุกคนกรีดนะคะมีใครไม่กรีดบ้าง มันถึงมันถูกมาก คือหนูแบบว่า แบบตอนฟิต คือหนูรู้สึกว่าเราเหมือน Red Velvet วันนั้น คือหนูเป็นพี่จอย Red Velvet ชุดลาบูบู ชุดลาบูบู หนูอยากได้ลาบูบูแล้วตอนแรกหนูไม่เคยอยากได้เลยนะ
ลาบูบูนึกถึงไอ้เนี่ย
พี่ปิงปองใช่
ที่ปิงปองอ่ะเออปิงปองอ่ะ
ที่เขา เฮ้ยหรือว่าเราจะลองทำบ้างในวันนั้น
น่ารักอ่ะ
น่ารักใช่ หนูอยากแกอยากได้สีอะไร
เขาลงทุนไปซื้อผ้าเองมาตัดเองเลยนะทำเอง
อยากได้สีชมพู
ก็อยากได้สีชมพู คือฉันชอบสีชมพูไง
หนูก็ชอบสีชมพู
<laughs> กรีดครับคนข้างหน้าถอยมาเหยียบเท้าเรากรีด ความหล่อสร้างเรื่องใช่
เริ่มติดแล้วจ้า
เขาแบบเล่นน้ำกันป่ะ วันนี้เขายังเล่นน้ำกันอยู่ไหมคะ
นะ เล่นสิ
เล่นสิ
น่าจะเล่นถึงนู่น หลายวัน
ทำไมมันเงียบจังหรือว่าคน
ไม่เขาเล่นถนนนู้น
เขาไปต่างจังหวัดกันหมดหรอ แต่ว่ากรุงเทพรถไม่ค่อยติดเนาะหรือว่าติดอยู่ แล้ว And then you go ไม่น่าเล่นแล้วหรอ โอเคทุกคนหนูว่ามันเดี๋ยวหนูปิดไลฟ์แหละเจอกันบ๊ายบายหนูมาทดสอบระบบ ก็มีคนเข้ามาตั้ง200กว่าคนเยอะสุดน่าจะประมาณ250กว่าเฮ้ยคือสุดยอดเลยนะนี่แบบเป็นการทดสอบระบบแสดงว่าทุกคนตื่นเช้าเก่งมาก วันไหลเหรอคะวันไหลเขาเล่นกันที่ไหนชลบุรีปะ ใช่ไหมแม่
นี่ต้อง
ชลบุรี
สวยไหม
หนูเหรอขอบคุณนะ
ไม่เรื่องพาแฟนคลับ
ไม่
<laughs> หน่อย
ชวนพาชมวิว
อ๋อ
พาแฟนคลับชมวิว
คือไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะ
แบบไม่เห็นเห็นนะ
เห็นหน้าหนู
แล้วหนูไม่
ตอนนี้หนูมาแถว สวนสัตว์นะคะ มีตอนนี้มียีราฟโผล่หน้าเข้ามาล้อเล่นไม่ใช่ บาบุยบาบุยบาบุย ไม่ เช้าเหมียวคือฮะเช้า เช้า มันเที่ยงแล้ว <laughs> เช้าสิ คือหนูตื่น คือแบบสงกรานต์นี้หนูตื่นแบบว่า เที่ยงบ่ายเกือบทุกวัน ฟิน ข้างหน้าหนูเป็นอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตย คือหนูเรียนมาด้วยนะ หนูเรียนมาด้วยนะว่าแต่ละฐานแต่ละด้านคืออะไร จริงๆอะ meaning มันอยู่ที่นี่ ความสูงมันแบบเป็นตัวเลข
แล้วก็จะมีกระบอกปืนรอบ
ใช่ใช่
จำนวนกระบอกเท่ากับ 75 กระบอก
ใช่
เรียนด้วยเหรอ
เรียน ศิลปะไง
หรอ
yes
มปลายปะ
ไม่ไม่ไม่มหาลัย
อ๋อ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละบ๊ายบาย